ไปจังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะ
นะแต่ว่าประกาศให้เรียบร้อยแล้วหมู่ 13
ดิฉันประธานสำเนียงนปชแดงทั้งแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เรื่องหยังหูบ่
พอดีเราได้รับความ
เรื่องผู้มีผลกระทบในการถูกกระสุนลูกปืน
รู้และ ได้รับรู้เรื่องการ
ที่ว่าลูกปืนแล้ว
ที่พวกน้องพี่น้องพวกเราอยู่อำเภอกันทรลักษณ์
มันแตกมันกระเด็นถึงเมืองเห็นหยังจังซี่นะ เพิ่น
ประสบภัยเรื่อง
เสียหายเป็นบางส่วนเพิ่นให้ไปหาเจ้าหน้าที่อยู่อำเภอเพิ่นเข้าใจแม่นบ่
ไทยกับเขมรคือเขายิงพวกเราเราก็ยิงตอบโต้อะค่ะ แล้วพี่น้องอำเภอกันทรลักษณ์เดือดร้อน
เข้าใจเด้อมือสิบ่ได้อยู่ประกาศให้บัดนี้
เราจึงระดมพี่น้องเราจากชาวจังหวัดสุรินทร์คนเสื้อแดงนะคะ
พี่น้องเฮาอยู่จังซี่อดไว้ก่อน
แดงทั้งสุรินทร์
ได้ลงเบิดทุกคนถ้าเฮามานั่งจังซี่น่ะ
เลยมาบริจาคพี่น้องเรา พอมาเห็นพี่น้องเราว่า
แต่เฮาไปยืนยงอ้อยข้างหน้าบ่ได้ลงเฮานั่งเป็นหมู่แล้ว
ทุกคนยังไม่ได้รับ ความเพียงพอจากของที่เรารับบริจาคค่ะ
เฮาสิฮู้ว่าไผได้ลงบ่ได้ลง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิได้เฮ็ดงานง่ายเพิ่นสิได้ลงให้เฮาง่าย
เราก็ขอเชิญพี่น้อง แดงทั่วประเทศนะคะ
เฮาก็สิได้เมื่อไว้
ช่วยบริจาคพี่น้องเรา
เนาะพี่น้องเนาะ อดเอาฮ้อนก็อดเลยแหน่จักหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
น่าสงสารมากค่ะ เรามาเห็นแล้วเรา อดไม่ได้ที่เราจะน้ำตาไหล พี่น้องเราลำบากมาก เราจึงคิดว่าพี่น้องคนเสื้อแดง หรือคนที่อยู่ในสีใดก็ตาม
ค่ะสำหรับคนที่มีรายชื่อก็คงทราบแล้วนะคะว่าพรุ่งนี้ให้ไปที่ไหนนะคะ
เราช่วยเหลือพี่น้องเราคืออยู่แผ่นดินทองของไทยเราอะค่ะ
ที่ว่าการอำเภอนะคะอยู่ด้าน
ป้าก็เลยรับอาสาชาวจังหวัดสุรินทร์
ทิศตะวันออกนี่เองค่ะ
มาหาพี่น้องเรานะคะ ขอฝากอีกครั้งหนึ่ง
ขณะนี้เรา
พี่น้องชาวเสื้อแดง
นั่งเตรียมความพร้อมนะคะรอเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
ทั้งประเทศ และผู้ที่มีใจบุญ
อันนี้เราต้องทำเอง
ขอมีอะไรก็บริจาคมาได้นะคะอำ
ไปทำแทนใครไม่ได้นะคะ
เภอกันทรลักษณ์
สำหรับพี่น้องชาวตำบลเสาธงชัยของเรา
โดยนาม แกนนำของอำเภอกันทรลักษณ์แอลค่ะ
นำเอกสารมาก็ให้เตรียมไว้เลยใครยังไม่ถ่ายเอกสารก็ให้ไปถ่ายซะให้เรียบร้อยนะคะ
น้องแอลแล้วก็น้องหมวยนะคะ แล้วก็ติดต่อได้เลยนะคะ
สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของตัวเองนะคะ
ติดต่อพี่สำเนียงค่ะ 0บอกเบอร์เลยนะคะ 0852397669 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ